ในมานี่หน่อย
ได้ยินไหมน่ะ ฮะ
ฉันหมายถึงแค่พายุนะ
ได้ยินปะ
ขอแค่บ้านฉันก็ได้นะถ้างั้นนะ
อันนี้นะไม่กี้ไม่ได้ยินเหรอ
ฉันได้ยินแต่ฉันไม่พูด อันนี้ฉันกระซิบนะ เมื่อกี้ฉันขึ้นไปตรงหน้าห้องสมุดแล้ว ฉันแค่ไปลองเคาะประตู
ไม่หรอก
แล้วมันมีเสียงเหมือนเด็กผู้หญิง
ได้ยินไหมฉันได้ยินมั้ย
ใครร้องไห้อ่ะ
ในตอบฉันก่อน
ตอบอะไรล่ะให้ฉันตอบอะไรอ่ะ
คือนายได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นเลยเสียงเด็กผู้หญิงก็ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้พูดอะไรสักคำ
ไม่ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเพลงหรือว่าทำเพลงหรือ แบบ เหมือน อะไรเลยเหรอ
ไม่
แต่นายคนเดียวที่ได้ยินนะเฟย์แต่ตอนนี้ทุกคนได้ยินฉันว่า
อุ้ย
พี่ใช่ไหม เอ๊ะ
โอ้
ทำไง
รวมกันไว้อ่ะ บาเรียโรงเรียนค่อยๆคลาย
เหมือนฉันได้ยินมี
เหี้ยแล้วไง
บ้านเรเวนคอบอกว่า ศาสตราจารย์ เหมือนเขาทำอะไรกับม่านพลังไม่ใช่หรอมันคือยังไงนะ
ฉันได้ยินเสียงพลุฉันก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะได้ยินเสียงดังมากเลยบนท้องฟ้า กับปุ้มคือมัน
คือฉันอยู่ในตึกฉันไม่ได้ยินอะไรเลยแต่พอฉันออกมาฉันเห็นพวกเรเวนคอคุยกัน แล้วพวกเขาก็รีบวิ่ง
ถ้ามาปฏิบัติต่อน่าจะใช่น่ะบาเรียน่าจะหายไป
ล่ะตอนนี้ฉันมองว่าที่ห้องโถงน่าจะไม่ปลอดภัยเท่าบ้านของพวกเธอแล้วเพราะฉะนั้นแล้วแยกย้ายออกไปที่บ้านของพวกเธอก่อน
เดี๋ยวลิฟต์จะ
ไปลาก่อนไว้เจอกันนะพิกเลตเธอดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองนะเธอนะ
กลับมาก่อนนะพ่อพับ
กันที่เดิมพายุเจอกันที่เดิม
ฮะ
นักเรียนไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่ม
อะไร
ก่อนอย่าแยกกัน
ที่โอเค โอ้ยแอนดิว
ท่านมาไทเลอร์อยู่ไหน
อยู่ไหน
ไทเลอร์ มานี่มานี่มานี่เร็วไทเลอร์
นักเรียนไปเป็นกลุ่มอย่าแยกกัน
นักเรียนอย่า
What คนหายไปหมดอ่ะ
เอสมี่เธอจะไปไหนนะ
จะไปหาตัว
แอนดิว
นายบ้านกิฟฟินดอร์เข้าบ้านได้แล้ว
เชี่ยหูแม่งพระโอ้โหไอ้เหี้ยคนโรแมนติกเลยพากินเป็นห่วงกู
คุณแม่บ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
อะไรจ๊ะ คืออาการเพื่อนบนห้องมีเพื่อนบนห้องผมอาการแปลก
กลับบ้านก่อนนะ
ไม่ปกตินะ
ที่ว่านี่อาการยังไง
อันนี้บ้านเราพายุ
เขาหัวเราะขึ้นมาน่ะ
อยู่ไหนไปบ้านฉันไม่ได้
ดังลั่นเลยนะ
ไปได้
ไปเข้าไปไม่ได้
ก็นายบอกว่านายจะพาฉันไป
บัตเตอร์เลย
เข้าไม่ได้
เอา
เอา
อะไรนะเมื่อกี้
ได้
เอสซี
ไม่ล่ะ
นายห้ามเข้าบ้านฉัน
นายพาฉันเข้าไม่ได้เหรอ
เอาไงดีอะ
เมื่อกี้นายแปลกๆนะ
แต่ยังไงอะ
ฉันจะลงไป
คุณยายหนูไปเข้าบ้านนี้ได้ไหมน่ะ
พูดเสียงแปลกๆใส่ฉันแล้วบอกว่า
ไม่ใช่หรอ
ให้ฉันเข้าบ้าน
หนูอยากเข้าบ้านนี้อ่ะ
เข้าไม่ได้
ไม่ได้จะหนูมันไม่ให้เข้ารอกรูภาพมันโมโหง่าย
ใช่หรอ
ใช่มันมีกฎอยู่อันดิวไม่งั้นฉันโดนเข้าไป อันดิวนายเป็นบ้าเลยของนายเนี่ย จะพาฉันต้องไปให้ได้เลยหรือไงเพื่อ
ไม่อยากรู้
ศาสตราจารย์อยู่ในบ้านเพื่อมันต้องประชุม
แล้วนายไม่อยากรู้หรอ
ถามว่าอยากรู้ไหมข้างนอกอ่ะไม่อยากรู้แล้วตอนนี้ศาสตราจารย์เขาอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลย
ได้
เอ้า ไม่เป็นไรอ่ะ
กลับบ้านแล้ว นายทิ้งฉัน ฉันจะไปตามหาเสียงด้วยตัวคนเดียวก็ได้
นายงอนเหรอ
ไม่ฉันจะไปหาต้นตอของเสียงนะ
ไปฟังนะ กลับไปบ้านแล้วศาสตราจารย์เขาจะบอกทุกอย่างไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าการที่นายกับฉันออกไปตะเวนหานะเราจะรู้ความจริงไหมว่าเสียงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
แล้วศาสตราจารย์ที่ศาสตราจารย์เล่านายเชื่อเหรอ
เชื่อสิแล้วเสียงมันคืออะไรเล่าก็เลยกลับมาที่บ้านมาความจริงเนี่ย
โกหกให้เราแบบสบายใจก็ได้นะ
ฮะ ตะกะอะไรของนายเนี่ยจะเอางี้กลับบ้านก่อนถ้าวันนี้ไม่มีอะไรคืนนี้เราออกไปด้วยกันโอเคไหม
โอเค
โอเคฉันสัญญาคืนนี้เจอกัน
โอ้นายนัดกับฉันเหรอนี่เขินชะมัด
ไว้เจอกันนะเมื่อกี้ฉันพูดเล่นอ่ะ
ได้ฉันจะจำคำพูดนายไว้
<laughs> เขาไปแล้ว เขากลับบ้านของเขาแล้วเทกูเข้าบ้านแล้ว
ปลอดภัยกันดีหรือเปล่าเจ้าเด็ก
ๆโอเคปลอดภัยดี
ได้ยินเสียง
ตอนนี้ยังไม่เป็นไร
เสียงอะไรแปลกๆไม่หยุดเลยล่ะค่ะ
เป็นเรื่องปกตินะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้เพื่อนหายค่ะศาสตราจารย์
ระมัดระวังตัวด้วยนะใครหายไปจ้ะ
ใครหายบ้างนะ
ผมไม่เห็นเฟย์ครับตอนเนี้ย
เฟย์หายไปคนนึงค่ะ
เดี๋ยวต้องให้ เราคิดว่าน่าจะศาสตราจารย์คิดว่าน่าจะผิดพลาดสักเล็กน้อยนะเดี๋ยวศาสตราจารย์ทุกท่านอาจจะไล่ เวทแล้วนะต้อง คุณแม่บ้านผมรบกวนตามหาเด็กนักเรียนที่ชื่อเฟย์หน่อยได้หรือเปล่าครับ
ได้เลยได้เลย ไอเอฟสองตัวนี่ก็ไปทำงานรอย
ยังไงฉันไม่อยากให้พวกเธอออกไปข้างนอกนะเพราะว่าในการร่ายโปเตโก้น่ะมันจะอาจจะ มีการกระทบกระทั่งกับวัตถุบางสิ่งนะฉันไม่อยากให้พวกเธอเห็นเพราะฉะนั้นระมัดระวังตัวเองกันนะจ๊ะกริฟฟินดอร์
ครับอาจารย์
นอกจากเฟย์มีใครอีกไหม
เพื่อนใครหายไปอีกหรือเปล่านะ
มีอีกไหม
ออทัมซัมเมอร์
ก็บอกว่าพายุเจอแล้ว
พายุอยู่ไหนนะ
ทุกคนเงียบๆทุกคนเงียบ
ชั้นสองฉันไปเช็คแล้วไม่มีคนอยู่
ทุกคนเงียบๆทุกคน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วฉันมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ใจกล้ารู้เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปจริงๆอะเนี่ยผมเองก็อยากจะเล่นแต่ว่าที่ผมเข้ามาที่บ้านอะผมกลัวว่าผมกลัวมันจะมี story ไง
แต่ตอนแรกฉันอยู่โถงกินข้าวฉันอยู่นี่
ทุกคนทุกคนจุๆทุกคนจุๆทุกคนจุๆนะ
ช่างมัน
ทุกคนจุๆ
เอ๊ะแต่ก็อยู่กับพวกเราตลอดนะ
ทุกคนจะจุไว้ผมจะไม่บอกว่าผมอยู่ที่บ้าน
ใช่ฉันจำได้ไงเธอเป็นอะไรอ่ะ ถึงงงไงว่าเธอเป็นอะไรที่ชั้นสองอ่ะ
ที่เขาทะเลาะกันเพราะกูเนี่ย
ทำไมพวกนายมองฉันอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
พี่ก๊อตเดี๋ยวไปเล่น
แล้วนะ
เดี๋ยวไปเล่นพี่ก๊อต
ฉันพูดว่าฉันอยากอยู่เงียบๆแป๊บหนึ่ง
อะไรนะคุณหนู อ่ะแล้วใครพูดกับยายเนี่ย
แล้วเธอก็ พูดกระแทกใส่ฉันฉันก็เลยงงว่าเธอเป็นอะไร
ไม่นะยายทำงานอยู่นี่จะมา80 ปีแล้วยายยังไม่เคยเจอเลย
เขาทะเลาะอะไรกันอ่ะ
คายแปลก
ถามมายุอะไรนะมันเสีย
เหรอ
ๆก็คายอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วแต่คายบอกว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ใครอ่ะ
ไม่หรอ
เขาทะเลาะกันทำไม
ทำยาน่ะ
ไม่ได้ว่าเธอซะหน่อยนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เสียงนายแปลกไปด้วยนะ
ไม่ใช่นะ
รู้สึกว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับศาสตราจารย์ใหญ่
เฮ้ยใครออกไปอ่ะ
ยายก็ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่นะ
จดหมายของเฟย์หรือเปล่า
ไม่มีเลย
ฉันว่าเรื่องนี้จะต้องถึงหูศาสตราจารย์
ไปไหนจ๊ะ
จะไปซื้อข้าวนะ
คุณหนูจะไปไหนมันอันตรายจะไปไหนกันคุณหนู
ไม่มีข้าวในกระเป๋าเลยค่ะคุณยาย
กลับเลยอ่ะ ดูดิเนี่ยเหมือนเขาไม่ให้ไปเห็นไหมเขาอยากให้อยู่ปะเฮ้ย
ไม่ใช่นะ
เฟย์หายไป
รู้ฉันรู้แล้วฉันได้ยินแล้วแต่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้
พิกเลตแล้วฉันก็เข้าห้องโถงไปไง
ฉันจะทำยังไงดีฉันคิดอะไรไม่ออกตอนเนี้ย
ฉันว่าศาสตราจารย์ควรจะสอนเวทมนต์อะไรสักอย่างให้เราป้องกันตัวถ้ามันอันตรายขนาด
มันยังไม่ถึงคลาสเลยอ่ะเร็วๆนี้แล้วอ่ะใจเย็นไว้นะ
เมื่อกี้ใครคุยกับเจ้าเนทเป็นคนสุดท้ายน่ะ ฉันเห็นเจ้าเนทเดินออกจากประตูไปน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงคนที่คุยกับเจ้าเนท
ทำไงดี
ใช่ผมสีน้ำตาลที่ออกไปด้วย
เจ้าเนทก็ออกไปด้วย
ใช่ออกไปสองคนนะเมื่อกี้
ยูเขากลับมาแล้วน่ะตอนนี้น่าจะเหลือแค่เจ้าเนทอะยูเขาไปตอนไหน
เจ้าเนทฉันเห็นเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้เลยน่ะ
แต่เขาไม่ได้ไปคนเดียวนะฉันเห็นนะ
ก็เมื่อกี้พายุไปตามเขาไงแต่พายุอยู่นี่
ตามไม่ได้เมื่อกี้ให้แม่บ้านออกไปตามอ่ะแม่บ้านพูดเขาไม่กลับมาเหรอฮะ
มีคุณหนูยังไม่ได้กลับมาหรอ
เขาไม่ใส่เสื้อคลุมเลยนะเมื่อกี้
เจ้าเนทอะค่ะ
เขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้เลยค่ะ
คุณยายไม่เห็นเหรอคะ
เก็บความสงสัยไว้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวว่าตอนนี้มันเริ่มจะมั่วไปแล้วนะแบบว่าเรา
นี่มีใครกลัวกันเลยหรือไง
ไว้อะดีกว่านะ
พวกเขาไม่กลัวกันเลยเหรอเขาบอกว่า
ไม่ต้องไปออกไปหาใครหรอกฉันว่า
ใช่เหรอเขาพูดกับนายอย่างนั้น
ก็เจ้าเนทอ่ะบอกว่าเออจะออกไปซื้อข้าวฉันก็เลยงงว่าเขาไม่กลัวกันเลยหรือไงอ่ะ
ไม่ใช่เวลาซื้อข้าวสักหน่อยนะ
เขาน่าจะถาม
ทำไมเขาไม่
ว่ามีข้าวหรือเปล่า
ใช่ฉันก็งงอ่ะ
เต็มเลยนะ
เมื่อกี้ออกไปตามมาบอกฉันหิวข้าวจะไปซื้อข้าวเอ้า แล้วฉันทำไงอ่ะ
อันนี้ฉันรู้สึกว่าเพื่อนเรามักจะแปลกไปทีละคนสองคนนะ
ไม่รู้นะฉันว่า
เราลองสังเกตเพื่อนคนรอบข้างดู
ได้หรอ
ว่าพวกนายต้องดึงสติเขาบ้างนะแบบว่าบางทีเขาก็ทำอะไรแปลกๆไปนะ
เขาไม่กลัวเลยอ่ะ
ลองดึงสติเพื่อนดู
แบบว่าแต่ละคนก็แบบว่าไม่ฟังอะไรเลยแล้วก็เดินออกไปเดินออกไปกันนะ เขา
น่าจะอ้างนายหรือเปล่าไม่มีเรื่องหรือเปล่า
คิดว่าแทนที่จะเหมือนออก
ก็ ไม่น่าจะอ้างนะแบบว่า
อันตราย
เขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วเพราะว่าศาสตราจารย์ก็อยู่
เมื่อกี้คือเขาตอบแบบว่าตอบแบบธรรมดามากอะตอบเหมือนคนไม่กลัวอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฉันคิดว่าเขาเป็นห่วงแบบว่าไม่ค่อยถูกวิธีนะการที่เขาออกไปโดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้มันดูเหมือน
คอมมูมากค่ะ นิดนึงนิดนึง
ภาระนะ ใช่
อาจจะทำให้ลำบากมากกว่าเดิม
แต่ฉันคิดว่าแค่เรื่องข้าวเขาไม่ออกไปหรอกมั้ง
คนก็อยากไปช่วยเพื่อนแต่พวกเรายังไม่รู้เวทมนต์อะไรสักคาถาเลยนะ
นั่นสิ
ต้อง
นอกจาก
พวกเรายังเด็กอยู่นะ
เร่งปลูกต้นไม้อะไร
เพื่อนดังมากเลย
เร่งโตนะ
บ้านจะโดนหักคะแนนไหมโดนดิ
คุณยาย
คือมันต้องเล่นแบบว่า
โดนหรือเปล่าเนี่ย
ต้องโดนหักคะแนนบ้านสักทีแล้วแหละ จริงๆนะผมบอกไว้ให้นะถ้าอย่างเงี้ยมันต้องโดนหักให้แบบว่าโดนหักโชว์สักหน่อยนะเด็กๆมันจะได้เลิกแบบว่าเลิกแบบ เขาเรียกว่าอะไรเลิกเอาแต่ใจออกไปตามหาสิ่งที่มันอันตรายอ่ะ
ว่าทำความสะอาด
เราจะเป็นแค่เด็กปีหนึ่งนะเว้ย
สบายดีนะ
แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วนะ
แต่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยแม่ง
ทำความสะอาดอีก
โลเมืองแม่งมาดีจัดเลยนะคือสิ่งอันตรายเริ่มเข้ามาแล้วมันคนมันเห็นไหมพวกเด็กๆมันยังไม่กลัวกันเลยมันออกไปตามหาอะไรเงี้ยผมว่าทางโรงเรียนต้องหักคะแนนบ้านโชว์สักหนึ่งบ้านแล้วนะพวกจะได้เข้าใจกันว่าหักจริงเอาแต่บอกว่าหักคะแนนหักคะแนนเนี่ยไม่หักเลยอะไรเงี้ย
ดวงตานายก็เข้มขึ้นกว่า
หักกริฟฟินดอร์เลยก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรครับอนุญาตอยู่แล้ว CK สักหนึ่งใจเย็นพี่อันนี้ก็เกินไปอันนี้ค่อนข้างออกแบบว่าอันนี้เกินไปจริงมาถึงให้ CK เลยอะ <laughs> เอาแค่แบบหักคะแนนบ้านโชว์เหอะมันไม่งั้น คนมันก็
วันนี้วันอะไร
คนมันก็แบบไม่ทำตามกันมันออกไปหาสิ่งที่มันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมตอนนั้นอะที่ผมออกไปกับพี่ก๊อตอะไรเงี้ยแต่ศาสตราจารย์เจอพอดีเลยต้องกลับอะเห็นไหม ต้องหักโชว์ว่ะถึงจะได้กลัว
โรเทโกแม็กซิมาเปียนโตดูรีริเพโรอินิคัม
หุย
โรเทโกแม็กซิมาเปียนโตดูรีริเพโรอินิคัม
เขาน่าจะสร้างแบบว่า
โรเทโกแม็กซิมาเปียนโตดูรีริเพโรอินิคัม
สเปาไงล่ะ แต่ก็ไม่รู้
โรเทโกแม็กซิมาเปียนโตดูรีริเพโรอินิคัม
คำว่ากล้าหาญกับโง่เง่ามีเส้นบางกันอยู่ เอาจริงนะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ว่าเมื่อกี้มันค่อนข้างแปลกไปหน่อยจู่ๆไปอยู่หน้าประตูแล้วบอกจะไปซื้อข้าวอ่ะ
เป็นยังไงเหรอ
จะกลับกันมากันหมดแล้วล่ะครับ
เฟย์ล่ะ
เฟย์
ใครเห็นเฟย์หรือยัง
เฟย์ฮะ
ฉันไม่เจอเฟย์เหมือนกันนะ เหมือนตอนนี้บาเรียจะกลับมาเป็นปกติถ้าหากเฟย์อยู่ข้างนอกแล้วเฟย์เข้ามาในบาเรียในกรณีที่เข้ามาช้ามากกว่านี้เฟย์จะสลายเป็นผุยผงแน่นอนฉันสัญญา
ฉันไม่เห็น
แย่ละ
เฟยยังไม่ได้เข้ามาเหรอ
เพราะฉะนั้น
เธอออกไปข้างนอกกับใครนะ
เดี๋ยวฉันจะให้เวลาพวกเธอ เดี๋ยวระหว่างนี้ฉันจะคุยกับศาสตราจารย์ทุกท่านให้ผ่านดับบี้
ตกลงเธอไปไหน
เพื่อให้
ไปซื้อข้าวกับ
พวกเธอได้ไปตามหาเพื่อนของเธอ เพราะฉันไม่ทราบได้เหมือนกันว่าตอนนี้เฟยอยู่ที่ใด
ไอ้เฟย์เป็นไหนวะ
อย่าวิ่งออกจากบริเวณฮอกวอตส์เด็ดขาด
ทำไมเธอไม่ถาม
เพราะว่าตอนนี้ม่าน barrier ซึ่งเป็นม่าน barrier ที่ค่อนข้างใหม่ แน่นอนว่าพลังสายเวทของศาสตราจารย์แต่ละคนนั้น ได้รวบรวมกันอยู่ที่ barrier ทั้งหมด
หายไปอ่ะ
แน่นอนว่าถ้าหากเธอแตะเข้าไปแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ในเวทของรีเพโรอินิคัมนั้นเธอจะสลายเป็นผุยผงทันทีเข้าใจหรือเปล่า
แล้วก็เธอก็เข้าตามอาจารย์
ใช่ครับ
เข้าใจฮะ
อาจารย์
ฉันจำได้ว่าไมกี้ขึ้นมาก่อน
เราควรจะมารวมกันตอนกี่โมงเหรอคะศาสตราจารย์เพื่อให้ทุกคนไม่แยกย้ายกันแล้วหายไป
อยากจะไปตามหาเพื่อนของฉัน
ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าสลิธีรินเขาก็แตก
ต้อง สิ่งที่เธอควรทำคือบอกศาสตราจารย์นะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะโดนดุเอา
ฉันว่าตอนนี้ความปลอดภัยมันสำคัญมากกว่าการโดนดุหรือไม่โดนดุนะ
ฉันไม่อยากอยู่ในห้องกับคนที่มี
เอาล่ะกริฟฟินดอร์เชิญ
แปลกประหลาดโดย
ไปตามหาเพื่อนของพวกเธอ
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอย่าง
เธอ
แล้วเราจะมารวมกันตอนไหนล่ะครับ
อาจารย์ไม่ได้บอก
ศาสตราจารย์ฮะ มีคนออกไป
เจ้าเนท
กลับมาตอน4 ทุ่ม
โอเคครับ
จะไปตามหา
4 ทุ่มเดี๋ยวยังไงฉันคิดว่าน่าจะรวมตัวกันที่ห้องโถงนะ
เมื่อกี้เจ้าเนทพูด
ตอนนี้ฮอกวอตส์ปลอดภัยแล้วน่ะ ไปเลยจ้ะไปตามหาเพื่อนซะ
ไปตามหา
ศาสตราจารย์ให้ไปตามหาเพื่อนได้นะ
ไมกี้น่ะ
โอเคเรา
แล้วก็พูดกับเธอว่าอะไรเมื่อกี้
เขาบอกว่าฉันถามเขาว่าเขาออกไปไหนมาเขาบอกว่าเขาออกไปซื้อข้าวกับไมกี้แต่ว่าไมกี้อ่ะไม่ได้เข้ามาด้วย
อ้าว
แต่ว่าเจ้าเนทบอกว่าไมกี้อ่ะขึ้นเข้ามาก่อนเขาแต่ที่ฉันเห็นคือเจ้าเนทเข้ามาคนเดียวนะแล้วทีนี้เจ้าเนทก็เลยบอกว่าฉันจะออกไปตามหาไมกี้น่ะ
สรุปมีสองคนที่เราต้องตามหาใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่ว่าตอนนี้ศาสตราจารย์บอกว่าสถานการณ์ปกตินี่
เราต้องไปตามหาเฟย์ก่อนนะก่อนที่
ใช่
เขาจะสลายเป็นผุยผง ใช่เราไปกันเถอะ
งั้นเรามีเวลาถึงกี่โมง4 ทุ่มใช่ปะ
ใช่ไปเลยไหม
รีบเลยนั่นไงเฟย์คนที่ไม่มีผ้าคลุม
อ๋อนั่นเฟย์ทำไมเขาถึงไม่ใส่ผ้าคลุมเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ
เรารอเขาอยู่ที่บ้านไหม
นั่นไง เฟย์หรือเปล่า เฟย์กับไมกี้หรือเปล่า
เรารอเขาอยู่ที่บ้านไหม
เฟย์
ใช่ว่าแต่เขาก็ขึ้นมาหรือเปล่า
เข้าบ้านกันเถอะทั้งนั้นอ่ะ
ฉันว่าเข้าบ้านกันก่อน
วันนี้วุ่นแฮะ
คงต้องคุยกับเฟย์ให้รู้เรื่องว่าเขาไปไหนมา
ถ้ารู้อย่างนี้
เข้าข่าย value of life ไหม
ฉันจะเข้าหอนอนตั้งแต่ตอน4 โมงเย็นน่ะ
คือจะพูดไงดีวะมันอธิบายยากคนดูคือด้วยความที่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็น role 100จริงๆอ่ะบ้านกริฟฟินดอร์มันบอกว่าบางคนก็เขียน role แบบว่าช่วยเพื่อนเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกได้อะไรอย่างเงี้ยเราเลยเอาตรงจุด value of life มาตรงนี้ไม่ได้อะครับเรื่องนี้มันก็ต้องมีการแบบตรวจสอบอะแต่สำหรับเมื่อกี้ผมมองว่ามันค่อนข้างอันตรายอะถามว่ารักชีวิตไหมเมื่อกี้แทบจะไม่ได้รักชีวิตเลยแต่บางคนที่จะเป็นกริฟฟินดอร์ได้มันต้องมีการรักเพื่อนมีการเสียสละได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เลยไม่รู้ว่ามันใช้กฎไว้รวมอะไรได้หรือเปล่า
เราจะต้องไปห้องโถงกันนะทุกคน ใช่น่ะ
ไปห้องโถงกัน
อ๋อป่ะ แต่สิ่งที่ผมทำตอนที่จะเข้ามาที่บ้านเห็นปะที่ไปแอบศาสตราจารย์อันนั้นนะผมน่าโดนเพราะว่าผมไม่รักชีวิตคือเรื่องมันเกิดขึ้น เรื่องมันเกิดแบบว่า
มาแล้วนายบอกนะ
มันเกิดแบบเขาประกาศให้เข้าไปในบ้านแต่เรายังท้าทายที่อยู่ด้านนอกอันนี้จะผิดกฎ
โอเคไม่เป็นไร
น่าจะผิดกฎจริงเพราะว่าไม่รักชีวิตเนี่ย
เจคอบนั่นนายใช่ไหม
ฉันเองอ่ะ
นายระวังด้วยนะเจคอบ
ฉันรู้สึกผิดเลยนะเจคอบ
ไปนั่งฟังกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ผ่านมาในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ เนื่องจากว่าศาสตราจารย์ทุกคนนั้น ได้ทำการคลายบาเรียออก เพราะไม่งั้นแล้วถ้าหากสร้างบาเรียใหม่ จะทำให้เวทนั้นทับซ้อนกันและมีประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่ ซึ่ง ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทางศาสตราจารย์นั้นได้ทำการสร้างบาเรียใหม่ที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม จากพลังของศาสตราจารย์ทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในวันนี้จะไม่มีการเกิดขึ้นอีก และแน่นอนว่าฉันขอยืนยันว่าฮอกวอตส์ยังเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยกับเด็กที่เรียนในฮอกวอตส์ทุกๆคน
เสียงอะไร
แล้วเจอกัน
เฮ้ย
ใจโลแกนใจเย็นนะ
ฉันจับใจความได้ว่าเหมือนเขาจะไปนะเขาน่าจะกลับ
ใครร้องอะไรอ่ะ อันนี้เขาปู story แบบว่าสาวกใกล้มาแล้วป่ะปู story ซะแบบ เกิดอะไรขึ้นนี่พอพูดจบเสียงนี่อะไรนะเสียงเหมือนคล้ายเสียงอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนเสียงวิญญาณอ่ะ นี่ปู story ศาสตร์มืดปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยผมเพิ่งไปตรวจสอบห้องศาสตราจารย์ใหญ่มา
พอดีว่าฉันพูดถึง barrier ที่เรากำลังสร้างขึ้นใหม่นะคะอ๋อไม่ใช่กำลังสิสร้างขึ้นใหม่ไปแล้วนะคะ
อืมเพราะว่าคงไม่เกิดเรื่องราวแปลกๆเรื่องเสียงเกิดขึ้นอีกนะครับ เอาล่ะยังไงผมฝากศาสตราจารย์ทุกท่านควบคุมแล้วก็ดูแลเด็กๆแล้วก็พาเด็กๆน่าจะวันนี้น่าจะเกิดเรื่องซะเยอะเลยให้เด็กๆรับประทานอาหารแล้วก็เข้าหอนอนกันเถอะครับ
คุณลีสเปา เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่บ้านโซฟี
จากที่คุณลีไปตรวจเช็คห้องศาสตราจารย์ใหญ่ฉันเห็นฟอกทิ้งขนเอาไว้ค่ะที่โต๊ะ พร้อมกับเอกสารที่หายไปใช่ค่ะดิฉันเห็น
แสดงว่าฟิโอน่าน่าจะเอาของยังไง ศาสตราไม่สิคุณโซฟีรบกวนพาผมไปห้องศาสตราจารย์ใหญ่ทีครับ
ได้ค่ะได้คุณลีตามมาเลย
ชื่อนกฟีนิกซ์น่ะ
อ๋อ
หมาป่าเหรอ
อ๋อเป็นชื่อนกฟีนิกซ์ชื่อฟ็อก อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
พลังเวทของศาสตราจารย์นั้นกำลังจะหมดนะครับพอดีใช้ส้มบาเลียไปหมดแล้วนักเรียน
อาจารย์ครับ
ฉันว่าเขาน่าจะ
เรื่องที่ว่ามีตัวอะไรหลุดออกมาจาก หลังจากที่สร้างบรินี้มันคือตัวอะไรเหรอครับ
เออไม่น่าจะหลุดเข้ามานะครับน่าจะออกไปไม่ทันและโดนบาเลียทำลายไปแล้วนะครับ
ที่ว่าคุณเห็นว่าศาสตราจารย์ลีพูดถึงนะครับ
อ๋อหมายถึงฟอกเลยนะครับ
สรุปแล้วเสียงที่เราได้ยินทั้งหมดมันคือเสียงอะไรเหรอ
เป็นเสียงจากสิ่งแปลกปลอมจากข้างนอกนะครับนักเรียน เอาละครับนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนบ้านไหนทานเสร็จแล้วกรุณาเข้าหอนอนด้วยนะครับ
ฉันว่าฉันทานเสร็จแล้วน่ะฉันทานไม่ลงน่ะ ฉันขอตัวก่อนดีกว่านะเพื่อนๆ
พวกนายคิดว่าศาสตร์มืดยังมีอยู่หรือเปล่า
อย่าลืมเข้าหอนอนด้วยนะครับตอนนี้ยามวิกาลนะครับนักเรียน ตอนนี้ฮอกวอตส์ปลอดภัย
นายคิดว่าเสียงเมื่อกี้นี้ ใช่พวกศาสตร์มืดหรือเปล่า นายเชื่อหรอว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขากวาดล้างศาสตร์มืดไปได้หมด ฉันว่าไม่น่าใช่หรอกมั้ง
ยืนยันว่าหมดนะจริงๆแล้ว
แล้วทำไมเขาถึงปิดบังพวกเราล่ะ เขาไม่ยอมบอกเลยว่ามันคืออะไรแต่บอกเป็นสิ่งแปลกปลอม
อาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่พวกเราต้องรู้มั้ง ฉันว่าพวกเรากลับหอนอนกันเถอะ
ไปสิ
ยังไม่ไปฉันว่ายังไม่ไป
ปูศาสตร์มืดอยู่แล้วครับแบบนี้ ดีเลยศาสตร์มืดมาไวอย่างที่คิดนะ คิดง่ายๆครับถ้าสมมุติว่าถ้าปีหนึ่งเนี่ยเราเรียนเวทแบบว่า Stupefy เอยหรืออะไรเอยที่มันเอาไว้หยุดอะไรพวกนั้นได้แสดงว่า แม่งค่อนข้างน่าสนุกอะแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย จะต้องมีการสู้กันเกิดขึ้นแน่นอน ฉันมั่นใจ
เธอโอเคหรือเปล่า
เพราะว่า story เมืองอะองตรงปะเนี่ยมันผ่านมา2 ปีแล้วเว้ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเขาบอกว่า2 ปีที่ผ่านมาฮอกวอตส์เนี่ยได้ล้างพวกสัตว์มืดไปหมดสิ้นแล้ว คือผมว่าใน2 ปีเนี้ยมันผมว่ามันเต็มที่แล้วครับสำหรับสัตว์มืดที่มันมาก่อแบบมารวมตัวกันใหม่ผมว่า2 ปีนี้มันเป็น2 ปีที่ว่าน่าสนใจนะในความคิดที่ว่าเขากลับมารวมตัวกันแล้วพวกสัตว์มืดที่ยังหลงเหลืออยู่ ถ้าคิดแบบในหนังนะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเต็มไปด้วยความแค้นแน่นอนครับสำหรับพวกสัตว์มืดที่จะต้องมาเอาคืนฮอกวอตส์ ผมมั่นใจ
โนล่านายแกล้งเพื่อนฉันเหรอ
โอเคเหรอโลแกน
ใช่ไหม เนื้อเรื่องไม่เอาเรื่องว่ะเนื้อเรื่องเมือง
จริง
น่าสนใจนะ แต่แถมยังบอกไว้นะว่าอาจารย์ใหญ่จู่ๆก็ได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนาถึงแม้ว่าจะผ่านไปนานขนาดนี้ฮอกวอตส์ก็ยังเต็มไปด้วยปริศนาอยู่เช่นเดิม เขาเรียกว่า2 ปีแห่งความแค้นเชด โอ้สวัสดีนะพ่อพับ
ไม่ต้องขอบคุณ
สวัสดีใครอ่ะ
ฉันพายุน่ะ
พายุ ฉันมีเรื่องอยากถามอ่ะ
อ๋อฮะ
รีบ
ได้นายหรือเปล่า
ซื้อรีบกลับห้องหอนอนนะครับนักเรียน
ตอนไหนอ่ะ
กับผู้หญิงผมสีอะไรนะลืมอ่ะ
ทำไมหรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันเห็นบ้านนายสองคนเดินออกมาจากโถงตอนเขาห้ามอ่ะ แต่ว่า ฉันไม่มั่นใจว่าใช่นายหรือเปล่าอ่ะ
เดินออกจากห้องโถงตอนที่เขาห้าม
อ๋อ
ตอนไหนฉันไม่
อธิบายเสร็จแล้วอย่าลืมให้นักเรียนเข้าหอนอนให้เรียบร้อยนะครับ
ตอนที่ตอนที่เขาเรียกรวมครั้งแรกอ่ะ
คนดีด้วยนะครับ ศาสตราจารย์แอสตัน
อ่าฮะฉัน อ่ะ แล้วฉันก็ ขึ้นบ้านนะ
เออไม่ใช่นายเหรอ
อืมทำไมหรอ
เออฉันเห็นเหมือนคล้ายนายอ่ะฉันเลยจะ
เธอก็เลยแอบด่าฉันเหรอ
มีเรื่องคาใจนิดหน่อยอ่ะ
เธอก็เลยแอบด่าฉันเหรอ
ฉันไม่ได้แอบด่าฉันตามหานายเฉยๆอ่ะ
ตามหาฉันทำไมว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะฉันไม่รู้จักชื่อเธอเลย
ฉันชื่อไอชาไง
อ๋อไอชาคนที่มาแนะนำตัวบ้านฉัน
นาย ไม่ต้องลำลึก
โอ้ยเธอหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวคนรู้จักเราเว้ยโอ้ดีดีดีสาวๆรู้จัก
ใช่ใช่ฉันเองแหละ
จะกลับบ้านแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่คือฉันก็แค่อยากรู้แค่นี้แหละคือฉันถามใช่
แค่เนี้ย โอ้โหโอเคทำให้ฉันไม่ได้กลับบ้าน
ก็ฉันคิดว่า ฉันอ๋อฉันขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ
ฉันคิดว่านายเป็นคนเดินออกไปอ่ะฉันเลยอยากถามอ่ะ เพราะว่า
ถามว่า
โหหลายเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ฉันหรือเปล่าโอ้ยต้องถามได้อ่ะถามมาเลย
ใช่ คือถ้าเป็นนายอ่ะมันมีหลายเรื่องที่ฉันต้องถามอ่ะ
โอ้โอเคงั้นมาถามเลยอ่ะ
แต่ว่า มันไม่ใช่นายไง ไอ้ยมันไม่ใช่นายไง
อ่ะงั้นเธอลองเกริ่นมาก่อนไปฉันรู้อะไรเดี๋ยวฉันจะบอก
ฉันต้องเกริ่นเรื่องอะไรเดีย
เอามาพูดมาสิ
มันเยอะมากอ่ะ
เอาสักเรื่องหนึ่งก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่
เรื่องเหรอ คิดก่อน
ฮะโอ๊ย
โอ้ย
นายรีบไปไหมอ่ะ
เออ
ฉันเจ็บอีกแล้วฉันตกอีกแล้ว
เพื่อนนายรีบไปไหมอ่ะ
ฉันไม่รู้ จะรีบนะ
ฉัน
ฉันจะถามว่า
ระวังสุดๆแล้วฉันตกอีกแล้ว
คือมันไม่ใช่นายอ่ะพอมันไม่ใช่นายฉันก็ไม่รู้ว่าจะถามอะไรอ่ะ
เออฉันเองแหละอืมฉันเอง
เออเอาดี
เออฉันเอง
ๆคือฉันจะถามว่านายเจออะไรบ้างอ่ะ ตอนนายออกไปอ่ะ
ยังไงอ่ะเป็นอะไรบ้างฉันก็ปกติดีนี่ไม่ได้
ไม่ฉันถามว่านายเจออะไรบ้างคือเนี่ยคือมันไม่ใช่นายไง
ต่อให้ไม่ใช่ฉันฉันก็ยังงง น่าจะใช่ฉันแหละเออแล้วต้องเจออะไรคืออะไรอ่ะฉันเจออะไร
ไม่ ถ้าเป็นนายคือฉันจะถามไงเพราะว่าเพื่อนฉันอ่ะออกไปเหมือนกันแล้วเพื่อนฉันบอกว่า
ฉันไม่ได้ยินที่เธอพูดเลยเธอรู้ตัวไหม
เจอ ฉันกระซิบอ่ะแล้วฉันจะพูดดังทำไมอ่ะ
กระซิบเบามากเลยมานี่มานี่มานี่ ฉันลืมไปตรงนั้นมันอยู่ข้างบนน่ะอาจจะเธอระยะใกล้เลย
เออได้ยินยัง
เออได้ยินละ
คือฉันจะถามคือถ้าเป็นนายอ่ะฉันจะถามว่าตอนนายออกไปนายเจออะไรบ้างเพราะว่าตอนเพื่อนฉันออกไปอ่ะเพื่อนฉันบอกว่าเห็น อะไรสักอย่างสองตัวอะลืมละ
ฮะ
คือเพื่อนฉันเห็นแบบสิ่งแปลกๆอ่ะสองตัวยืนแป๊บนึงนะ
โอเคอะ
สวัสดีบ๊อบ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สวัสดีไปก่อนนะ
เห็นสองตัว
ใช่คือ
ตรงไหนหน้าห้องโถงเหรอ
ฉันไม่รู้คือเพื่อนฉันบอกว่า เขาแอบ แล้วก็ไปเจอมันยืนอยู่กันสองตัว
ฉันไม่เจอนะเพราะฉันก็วนเวียนอยู่ข้างหน้าฉันไม่ได้เจอ
นี่ไง อ๋อ
นายขึ้นผิดอันกันหรือเปล่า
แต่เพื่อนฉันบอกว่าชั้น3กับชั้น4
นายเจคอบนายขึ้นผิดอันกันหรือเปล่า
ชั้น3
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฉันเจ็บนิดหน่อยนะ ฉันเกลียดบันไดที่นี่เหลือเกิน
น่าจะใช่ใช่ไหมเพื่อนฉันเข้านอนอ่ะ
อะไรเนี่ยฉัน
เพื่อนไม่ใช่หรอ
ส่งอ่ะ
เพื่อนกันไม่ใช่หรอ
นายกลับบ้านเถอะไม่มีอะไรหรอก
โอเคโอเค
ไม่รู้ว่าเป็นใครหรือเปล่า
ได้
น่าจะเป็นชั้นแหละ
นอนเองสิ
ฉันไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นชั้นอ่ะไอ้ซ่าโอเคเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ
ได้
บายบายเจอกัน
ก็เป็นเพื่อนเขาอะไรฉันไปบอก
น่ารักอ่ะคนบ้าอะไร โอ้ กูไปทางไหนกูเจอแต่บ้าน แม่กูอยู่ทุกที่เลย